มาครับพี่น้อง ตำบักยอครับ ตำหน่วยยอ โอ้ย แซ่บแซ่บครับผม ใส่ปลาแดกนงๆ ใส่ตะไคร้หน่อยครับผม เดี๋ยวหาผักก่อนครับ นี่ครับ ตำยอครับผม อย่างแซ่บเลยครับ นี่ครับผัก เราต้องมากินเก็บผักแบบลูกทุ่งเลยครับผม กินคาต้นเลยนะครับ โอ้ย วางก่อน วางก่อน วางพื้นนะ ลูกทุ่ง ลูกทุ่งครับ หาผักก่อนครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวตักยอก่อน ชิมก่อน อื้อหือ แซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บหลาย เก็บผักก่อนครับผม โอ้ กินแบบลูกทุ่งแซ่บอีหลีเด้อ นี่ครับ เด็ดคาต้นเลยครับ นี่ก็มากินจังซี่เลย นี่ นี่คุณสีข้วยครับเนี่ย ตำยอครับ สุดยอดเลย โอเคผม ขอกินครับผม แซ่บหลาย แซ่บหลาย